วันนี้เป็น เวทีและกิจกรรมที่ 23 ครับ และก็เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะ รวบรวม
ท่านที่เคารพครับ กับผมนายวัฒนาจินฤทธิ์รองประธานชมรมสื่อภาคประชาชนร้อยเอ็ด รู้สึกเป็นเกียรติที่ มีความยินดีและขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาเสียสละเวลา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานครั้งนี้ โอกาสนี้กับผม ขอรายงานถึงที่มาและวัตถุประสงค์ ใน
ข่าวสารการของชมรมสื่อการป้องกันปราบปรามการทุจริต กิจกรรมที่ 5 การติดตามประเมินผลแกนนำที่เข้าร่วมอบรมณ วันนี้ขอขอบคุณครับ
แต่ยาก
เพื่อร่วมกันนะครับ ขับเคลื่อน การป้องกันปราบปรามการทุจริต
สื่อนะครับ ถ้าแบ่งกัน <coughs> ถ้าเอาปปช31ท่านไป
สวัสดีครับผมอิสระเลศ จินฤทธิ์นะครับในฐานะที่เป็นเลขานุการ โค้ชสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมา ร่วมงานกับ ชมรมสื่อภาคประชาชนร้อยเอ็ดนะครับ พูดถึงเรื่องชมรมสื่อภาคประชาชนร้อยเอ็ดนะครับจริงๆก็ มีการดำเนินงานนะครับมีกิจกรรมมีความเคลื่อนไหวในฐานะที่เป็นภาคประชาชนเนี่ย มาหลายปีแล้วนะฮะค่อนข้างหลายปีเกือบจะ10 ปีนะครับ ในฐานะที่เป็นชมรมสื่อภาคประชาชนนะครับซึ่งได้นำเรียนสักครู่นี้ว่ามีการเคลื่อนไหวนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคประชาสังคมนะครับหรือว่ากิจกรรมนะฮะ community ต่างๆนะฮะที่เป็นประโยชน์ต่อ พี่น้องประชาชนทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับก็เลย มีการใช้ ให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดนะครับในการแจ้งข้อมูลข่าวสารซึ่งปกติแล้วเนี่ย ภาคประชาชนก็มีการใช้สมาร์ทโฟนกันอยู่ทุกๆท่านอยู่แล้วนะครับนะทีนี้สิ่งที่เราจะ ประยุกต์ใช้นะครับหรือว่าภาษาวิชาการเขาเรียกว่าบูรณาการเนี่ยนะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่า apply นะครับ apply ใช้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการ ใช้สมาร์ทโฟนนะฮะให้ถูกต้องนะครับโดยไม่ละเมิด ก้าวล่วงในสิทธิ์ ของบุคคลอื่นนะฮะ แล้วก็ภาษาง่ายๆนะครับที่เขาเรียกนะครับภาษาทางการเขาเรียกว่าการรู้ดิจิทัลนะครับเราก็จะให้ความรู้ในเรื่องนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือการใช้แอปพลิเคชันนะฮะซึ่งมีอยู่ในสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันฟรีนะฮะ ผมยกตัวอย่างเช่น Time Stamp นะฮะหลายๆท่านก็ ใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนนี่แหละนะฮะในการถ่ายภาพอยู่แล้วนะครับ ถ่ายภาพบุคคลถ่ายภาพสถานที่นะฮะหรือว่าภาพท่องเที่ยวอะไรต่างๆก็ถ่ายอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ มีมูลค่าเพิ่มนะฮะสำหรับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Time Stamp เป็นแอปฟรีนะครับนะพอเราถ่ายภาพปุ๊บมันก็จะมีพิกัดนะฮะที่เกิดขึ้นนะพิกัดที่เกิดขึ้นนะ พิกัด latitude longitude ไปถ่ายอยู่ที่ไหนมันก็จะมีพิกัดบอกนะครับหรือว่าประทับเวลานะครับตรงนี้จะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะจะนำไปใช้ในการแจ้งเบาะแสนะที่ส่อไปในทางทุจริตเราจะไม่ได้บอกว่าคนนั้นคนนี้ทุจริตเราจะไม่ชี้ไปที่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่ตรงไหนที่เป็นข้อสังเกตน่าจะส่อไปในทางทุจริตเราก็จะ ใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับชื่อ Time Stamp นี้นะถ่ายภาพนะแล้วก็ แจ้งมาทาง Open Chat ของกลุ่มชมรมสื่อภาคประชาชน101นะครับซึ่งทุกๆสมาชิกทุกๆท่านที่อยู่ใน Open Chat นะฮะ ของเครือข่ายชมรมสื่อภาคประชาชน101เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูว่า นะฮะภาพที่สมาชิกแชร์มาตั้งอยู่ที่ไหนนะฮะโครงการนี้ชื่ออะไรนะฮะอยู่ถนนเส้นไหนนะฮะ เพิ่งสร้างไปเองเนี่ยนะฮะทำไมถึง พังทำไมถึงชำรุดทำไมถึงเป็นหลุมเป็นบ่อได้ไวนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเกิดประโยชน์ตรงไหนเกิดประโยชน์ตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้อง ออกไปดูที่หน้างานจริงนะครับซึ่งหนึ่งก็จะอาจเสี่ยงต่อ โรคติดต่อนะครับสถานการณ์โควิดที่เราเป็นอยู่สองก็คือ เราก็อาจจะไม่สะดวกหลายอย่างนะฮะเราก็จะใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อ Time Stamp เนี่ย ไปดูผ่านทาง อินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้คือประโยชน์ของการใช้ แอปพลิเคชันในการถ่ายภาพนะครับโดยอีกแอปพลิเคชันหนึ่งก็คือ Google Earth หลายๆท่านก็น่าจะเคยใช้นะครับ ก็ใช้คู่กันนะครับสามารถที่จะระบุพิกัดแล้วก็พอเราทราบพิกัดเราก็สามารถที่จะป้อนพิกัดโดยผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อ Google Earth นะครับก็สามารถที่จะ fly นะฮะ หรือว่าบินนะฮะบินไปที่พิกัดที่แจ้งเบาะแสเข้ามานะเราก็จะช่วยกัน ดูนะฮะว่าตรงนี้เกิดอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของใครซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะฮะแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะฮะในการแจ้ง เบาะแสที่ส่อไปในทางทุจริตนะฮะตามวัตถุประสงค์ตามเจตนารมณ์ของหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของการทุจริตนะครับซึ่งนั่นก็คือปปช.นะครับ ทีนี้นะฮะการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับที่เราได้มีก็คือเรื่องของการรวมกลุ่ม แล้วก็เรื่องของการฝึกอบรมนะฮะให้ความรู้นะฮะแล้วก็ วันนี้ก็มีการทำงานเชิงปฏิบัติการนะครับเรียกว่าฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับ เราจะหวังผลจริงนะฮะเชิงประจักษ์นะฮะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยหรือว่าเรียกว่าง่ายๆว่าสื่อภาคประชาชนเพราะว่าทุกวันนี้มันไม่ได้จะเป็นจะต้อง เป็นรับข้อมูลอย่างเดียวนะครับ ภาคประชาชนเองหรือว่าผู้ใช้ สมาร์ทโฟนเองเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งผู้รับสารแล้วก็ผู้ส่งสารโดยที่ไม่รู้ตัวแต่สิ่งไหน แต่ตรงไหนที่ประเด็นสำคัญก็คือเนื่องด้วยสารหรือว่าความรู้ต่างๆที่ได้รับมานะฮะมันมีอยู่มากมายสิ่งที่สำคัญก็คือการจัดการความรู้หรือว่าเรียกง่ายว่าการรู้ดิจิทัลนะครับซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของภาครัฐอยู่แล้วนะครับเราก็จะให้ความรู้ในส่วนนี้นี่คือที่มาของโครงการนะฮะสื่อภาคประชาชนนะครับการสร้างเครือข่ายสื่อภาคประชาชนร้อยเอ็ดเพื่อ ส่งเสริมนะครับสนับสนุนแล้วก็ แจ้งเบาะแสในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
นะครับเพราะนั้น ตอนนี้ ข้างหน้าผมเนี่ยนะฮะ คือ Wi-Fi นะครับคือ Wi-Fi password เดิม นะฮะ เดี๋ยวบอกให้อีกก็ได้นะครับสมาร์ทโฟนมีมาใช่ไหมฮะ สมาร์ทโฟนเอามาอยู่บ่นะ โทรศัพท์มือถือเอามาอยู่เนาะ แม่นบ่ครับ password นะครับ 0935539995 นะครับเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้ password นะครับ